กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกคนนะคะ สวัสดีสมาชิกเก่าและใหม่ด้วยนะคะ วันนี้บีก็จะมาลงฮานอยให้นะคะฮานอย3รอบเราเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการลงเลขนะ เราก็จะมาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าแนวทางฮานอยของเราวันนี้ได้เลขอะไรบ้างนะคะ เราจะเริ่มกันที่ฮานอยพิเศษก่อนเลยนะคะ ฮานอยพิเศษวันที่9นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง นะคะ วิ่ง7นะคะ สายลูด ให้ลูด6วิน ตัววินเราจะให้ทุกคนจับวิน8 9 0นะคะ คือ เราจะให้ทุกคน เอา3เลขนี้นะคะ มามัดกับ2เลขนี้นะ เราจะได้เด่น2ตัวบนล่างนะคะ แล้วตัวเจาะของแอดบีก็จะเป็น60 69นะคะ79ค่ะ แล้วก็เลข3ตัวของเราจะได้เป็น7 8 9นะคะ8 9 0นะคะ แล้วก็7 3 9นะคะ เลขเด็ดสุดสายลูดคือลูด6นะ ต่อมาเลยนะคะจะเป็นฮานอยปกติของเรานะคะ ฮานอยปกติของเรา ฮานอยปกติวันที่9เราจะให้ทุกคนวิ่งนะคะ วิ่ง5นะคะ สายลูด ให้ลูด6นะคะ วิน7 8 9ตัววินนี้เราจะให้ทุกคน จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น2ตัวบนล่างนะคะ เลขเจาะ 69 68 นะคะ 58 เลข3ตัว 5 7 8 7 8 9 นะคะ แล้วก็ 6 8 9 เด็ดสุดคือเลข 6 นะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ เราอาจจะต้องกลับเป็น 9 ก็ได้นะคะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน ระวังมันกลับหัวนะคะ ต่อมาจะเป็นฮานอย VIP เราจะลงให้เป็นแนวทางนะคะ ให้ดูเป็นแนวทาง ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ ฮานอย VIP วันที่ 9 นะคะ เราจะให้ทุกคน วิ่งนะคะ 9 นะคะ ลูด เราจะให้ลูด 1 วิน เราจะให้วิน 2 3 4 นะคะ ตัววินนี้เราจะให้ทุกคนจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะ แอดบีเจาะให้คือ 19 นะคะ 19 13 39 นะคะ เลข 3 ตัวจะได้เป็น 9 2 3 2 3 4 นะคะ แล้วก็ 9 1 3 นะคะ เลขรูดตัวเดียว 1 นะคะ เลขรูดตัวเดียวคือ 1 นะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ก็ จะลงให้เป็นแนวทางนะคะ ผิดถูกก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องนี้ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำเลขกันต่อไปนะคะ ก็ลงให้เป็นแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ